มาดูข้อ39นะคะ
ฝากกดติดตามพี่เอ๋หน่อยนะคะ จะได้ทำโจทย์ให้ดูอีก
มันมีเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มมา เขาบอกว่าเก้าอี้ราคาตัวละ700ต้องเสียภาษีมูลค่าเพิ่มอีกตัวละ49เขาซื้อ9ตัวเขาต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ พี่เอ๋ยังไม่ถามซื้อ9ตัว พี่เอ๋ถามซื้อตัวเดียวก่อน คุณรู้ป่ะว่า1ตัวต้องจ่ายเงินให้ร้านขายเก้าอี้อ่ะกี่บาท เท่าไหร่นะคะ
749
ทิตาได้
709
อันดารู้ไหม
700
เพราะมันมีภาษีนะคะ ก็คือเขาคิดภาษีแยก ถ้าเทียบกับชีวิตประจำวันเราสิ่งที่เราเห็นบ่อยมากเลยนะ 2 ร้านค้าที่เราชอบกิน ร้านแรกเลย ติดอันดับเลย บอนชอนค่ะ บอนชอนภาษี คุณรู้จักบอนชอนปะ บอนชอนภาษีไม่ได้อยู่ในค่าอาหารนะคะ บอนชอนภาษีน่าจะอยู่ข้างนอก กับอีกร้านหนึ่ง ฟูจิค่ะ ร้านอาหารญี่ปุ่นฟูจิ คุณรู้จักใช่ไหม บอนชอนกับฟูจิจะเป็นร้านอาหารที่เก็บภาษีอยู่ข้างนอก ไม่ได้เก็บในค่าอาหาร แต่สมมุติเซเว่นอีเลฟเว่น เซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ย เขาบอก105บาทค่ะ เราก็ทำไมเราไปดูราคาของใช่ป่ะ แล้วเราก็เห็นเลยว่ามันเท่านี้บาท แล้วเราก็จ่ายตังค์เลยใช่ไหม แสดงว่าเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยเขาคิดภาษีไปในราคาแล้วอะ เวลาที่เราไปจ่ายตังค์เราก็จะไม่ต้องมานั่งคำนวณนึกออกป่ะว่าเราต้องจ่ายเกินไปกี่บาท คือสบายใจในการจ่ายในการซื้อได้เลยมีเงิน100บาทคือใช้ได้หมดเลย แต่ถ้าเป็นบอนชอนมีเงิน100บาทอะดูราคาอาหารใช้ได้หมดไหม
ไม่
ไม่ เพราะเราต้องเผื่อตังค์ไว้จ่ายอะไร ภาษี โอเคนะ เข้าใจนะ นี่คือคำว่าภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะ ดังนั้นตรงนี้เราก็ต้องรู้แล้ว คิดเลขเลยละกันค่ะ ถือว่าเป็นการเทสนิดหน่อยนะคะ ก็คือ เราต้อง1ตัวเนี่ย ซื้อ1ตัวเนี่ย เดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ 1ตัวจ่ายเงิน แค่นี้ก็พอค่ะ ก็คือเท่ากับ700บวกกับ49เท่ากับ749บาท แค่นี้ แต่ถ้า9ตัวใช่ป่ะ จ่ายเงิน หนูก็แค่คูณอะไร
คูณเก้า
คูณ9ไปก็คือเอา
749 คูณเก้า
749 คูณ 9 แค่นี้ค่ะ เช็คสติค่ะ ข้อนี้แม่ใช้ลงหลักแบบหลักหน่วยไม่ได้ด้วยเนาะ <laughs> 99 81 หมดเลย เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบอะไรลูก คิดเลขเสร็จ คนที่มาดูคลิปย้อนหลังคิดให้เสร็จนะคะ แล้วก็ มาเปิดคลิปดูเฉลย ขอไข่เหรอ ขอดูหน่อยสิ749คูณ9เนอะ9 9 81 9 4 36ก็ได้เป็น36บวกอีก8เป็น44ใช่ป่ะ9 7 63 63บวกอีก4 65 66เฮ้ย9 7 63บวกอีก4เป็น67ถูกต้องไหม ก็เลยตอบใช้อะไร ขอควายระวังใจเย็น ค่อยๆคิดเลขมันจะดูแบบมือเยอะๆหน่อย โอเคนี่ก็คือข้อ39เนาะ